กลับมาดูความเคลื่อนไหวของนักกีฬาไทยครับในการเตรียมความพร้อมสำหรับศึกเอเชียนบีชเกมนะครับที่จังหวัดภูเก็ตในช่วงปลายปีนี้ครับวันนี้มาดูความพร้อมของนักกีฬาโปโลน้ำกันครับ ก็มีการเก็บตัวฝึกซ้อมกัน
ก็ถือว่า ใช่ครับ
นะครับมาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับในส่วนของการแข่งขันโปโลน้ำในเอเชียนบีชเกมครั้งนี้ก็จะมีการส่งแข่งขันก็เพียงประเภททีมชายเท่านั้น นะครับซึ่งในส่วนของนักกีฬาโปโลน้ำไทยจริงๆแล้วก็เป็นในส่วนนักกีฬาที่อาจจะเรียกว่าหานักกีฬาได้ลำบากหรือยากพอสมควรเหมือนกัน นะครับ
ครับก็ต้องใช้ผู้เล่นอาจจะเรียกว่าจากชุดที่ไปแข่งขันซีเกมส์ที่เมียนมามานะครับก็เลยมีการเรียกเก็บตัวอย่างต่อเนื่องเพื่อให้
ครับ
มีความพร้อมตลอดนะครับต่อเนื่องมาจนถึงที่จะเข้าสู่เอเชียนบีชเกมส์ปลายปลายปีนี้นะครับก็มีโค้ชคือพี่เนตรฤกษ์เกษมนะครับเป็นผู้ฝึกสอนแล้วก็มีโค้ชจากอิตาลีเข้ามาเสริมอีกคนหนึ่งด้วยก็คือดานิเอลเฟรีนะครับมาดูแลทีมโปโลน้ำชายของเรานะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่การแข่งขันโปโลน้ำปกติเราจะเห็นการแข่งขันในสระ
สระน้ำ
สระว่ายน้ำนั่นเองนะครับก็จะต้องไปแข่งขันกันในทะเลตามคอนเซปต์ของ
ครับ
Asian Beach Games นะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าความแตกต่างคงจะมีมากพอสมควรนะครับทางเรื่องของ
ครับ
สภาพแข่งขันสนามแข่งขันต่างๆนะครับ ก็อาจจะต้องเรียกว่าความ แข็งแกร่งของร่างกายต่างๆแล้วก็มีเรื่องของคลื่นในทะเลอีกต่างหากนะครับที่จะมาเป็นปัจจัยต่างๆด้วย ยังต้อง เพิ่มในเรื่องของฟิตเนสกันพอสมควร
ใช่ครับก็ต้องอาศัยพละกำลังนะครับแล้วก็ความคุ้นชินต่างๆกับสภาพของสนามแข่งขันนะครับที่จะเป็นครั้งแรกครับที่เรียนให้ทราบแล้วว่าไปแข่งขัน ในทะเลนะครับก็เรื่องของคลื่นลมคลื่นทะเลต่างๆนะก็อาจจะเป็นปัญหาสำหรับนักกีฬาได้แต่ว่าตอนนี้ก็กำลังฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องครับที่สระน้ำที่เห็นเนี่ยครับภายในการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
ครับ ครับ แล้วก็ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยนะครับซ้อมกันทุกวันนะครับในช่วงเย็นๆจากนั้นก็จะต้องไปลองของนิดนึงนะครับเรียกว่าไปซ้อมกันในบรรยากาศของทะเลที่สัตหีบแล้วก็แน่นอนว่าต้องไป
ครับ นะ
ซ้อมกันที่สนามจริงก็คือที่ภูเก็ตด้วยนะครับก็เชื่อว่าน่าจะมีความพร้อมมากที่สุดเมื่อเอเชียนบีชเกมมาถึงครับ
ครับ